เข้าใจคำว่าตัวโชว์ป่ะที่เราให้ดู ถ้าของเป็นตัวโชว์อ่ะมันจะอยู่ใกล้พี่มอลลี่แบบเนี้ยมันคือของที่แบบพี่เอาไว้โชว์รุ่นน่ะ นะคะ หรือว่าแบบ มันเป็นของแบบมือสองแล้วแต่ว่ามันสามารถโชว์ได้อ่ะว่ารุ่นพวกนี้มีขายนะ ในประเทศไทย ในแบบ ในซาริโออย่างเงี้ยเขาจะมีขายนะคะแล้วถ้ามันเป็นของมือหนึ่ง พี่มอลลี่กับก็กล้าขายแต่ถ้าแบบมันเป็นของมือสองแล้วเงี้ยสาวๆพี่ก็ <laughs> ไม่กล้าขายออกไปอ่ะเพราะพี่แบบไม่อยากให้ใครแบบเสียใจอ่ะ ว่าได้ของแบบสภาพไม่สวยอ่ะ นะคะแต่ถึงจะเป็นมือสองพี่ก็จะพยายามคัดเกรดอ่ะสาวๆคือคัดเกรดให้ดีที่สุดอ่ะ นะคะถ้าตัวไหนแบบ สภาพไม่โอเคคือพี่จะเก็บเองเลยอ่ะ แต่ส่วนมากนะพี่ดูมันก็ยอดเยี่ยมหมดนะ อันนี้คือของที่พี่ซื้อมาเมื่อประมาณวันที่25จากคนไทยค่ะ เป็นรุ่นของปี 2017 นะอันนี้คือเป็นถึงแม้มันจะเป็น ของสะสมที่ผ่านการแบบสะสมจากคนอื่นมาแล้วอะ แต่คนเนี้ย เขาก็รักษาของดีอะค่ะ ตัวนี้พี่ซื้อมาในราคา 1,390 บาท นะคะ เดี๋ยวพี่ค่อยๆไล่ไปให้ดูนะ ใครอยากเห็นตัวไหนเป็นพิเศษนะสามารถแบบพิมพ์มาได้เลยไม่ต้องเกรงใจเนาะเพราะว่าวันนี้แบบพี่จะเอารุ่นมาให้ดู ทั้งหมดที่แบบที่หายไปอ่ะคือพี่ไปดำเนินงานทำงานมาครับ อ่ะ อันเนี้ยเดี๋ยวนะพี่จะบอกว่า <laughs> พี่เห็นว่า เขามีป้ายเซลล์ ตรงเนี้ย799นะคะแต่พี่ถือว่าโอเคเราอิงตามราคานี้ นะคะเพราะว่ามันผ่านมาหลายปีแล้วมันเป็นรุ่นที่ค่อนข้างหายากอย่างเงี้ยพี่ก็ไม่อิงไอตัวเซลล์พี่ก็ซื้อเขามา 2,100 นะคะมาราคามันต้องขึ้นอยู่แล้วเพราะว่า มันเป็นอย่างนี้แหละน้องไมเม นะคะคือถ้าเกิดนานๆไปอ่ะแล้วแบบสภาพยังดีอยู่อ่ะสาวกเขาก็ตามหากันใช่ไหม เพราะงั้นเนี่ยพี่ก็เลย อิงตาม ราคาซื้อของพี่ตามป้ายได้อะค่ะ อันนี้เป็นอลิสนะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่แบบพี่ซื้อมา เป็นแบบน้อง My Melody ในรุ่น ของ Puro Land ปี 2020 คือตัวเนี้ยพี่ชอบมากเลยเพราะว่าพี่แพ้ไอตัวจุกอยู่ข้างบนน่ะ น้องน่ารักมากตัวนี้ราคา1,100นะคะพี่ซื้อมา1,100เขาจะเป็นคอลเลกชันช่วงแบบ คริสต์มาสของปี 2020 อ่ะ ช่วงที่แบบเริ่มมีโควิดใหม่ๆ แล้วก็ในช่วงเดือนที่ผ่านมาพี่ก็ซื้อตัวนี้มาอีกนะคะ จริงๆพี่ซื้อเยอะไปหมดอะสาวๆ คือราคากลางของน้องอะถ้าแบบเป็นตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยน้องจะราคาประมาณ1,000 กว่าบาท นะคะ ถ้าเล็กๆหน่อย ก็จะอยู่ประมาณแบบ900ประมาณเนี้ย อันนี้เป็นน้องหมา พี่ก็ได้มาจากผู้สะสมเหมือนกัน เพื่อสืบทอดต่อไปนะ ให้กับ เด็กๆ เผื่อพี่ได้เปิดพิพิธภัณฑ์เด็กขึ้นมา พี่จะพยายามคัดของที่มันน่ารักที่สุดเหมาะกับแบบเหล่าราชินีน้อยอะสาวๆให้ตรงกับคอนเซ็ปต์คำว่าราชินีน้อยอะค่ะ เพราะงั้นเนี่ยมันต้องสวยจริงๆอะ อันนี้แบบสภาพวิ้งเลยนะ ดูเท้าหนูซะก่อน ขนาดหนูแบบ ผลิตมาเมื่อปี 2018 นะ แต่พี่ๆที่เขาแบบรักษาหนูไว้อะคือเขารักษาดีมากอะค่ะ ขนาดตอนนี้ 2021 แล้ว หนูก็ยังสวยสง่าอยู่เลย เป็นคิตตี้แบบ UJD อะ เป็น Universal ของ Japan นะคะ ตัวนี้แบบสวยจัดๆเลยอะนะ สวยมากๆ อันนี้คือของที่พี่ซื้อในเดือนที่ผ่านมานะคะ วันนี้พี่ไลฟ์ให้ดูแล้ว ส่วนข้างหน้าเนี่ยจะเป็นของที่พี่ซื้อในเดือนเมษายนทั้งหมด นะคะ จากคนไทยนะคะ พวกรุ่นพวกนั้น คือของพวกนี้ มันเป็นเหมือน limited ไปแล้ว นะคะ อ่ะ อันนี้คือของพร้อมส่ง นะคะ ถ้าเกิดพี่มี2ตัวนะ ยังไงถามก่อนได้ บางทีพี่มี2ตัวนะคะ ในรุ่นที่เห็นทั้งหมดที่พี่เอาให้ดูอะ เห็นน้องเปียโน ไอ้น้องบัลเล่พี่ป่ะ พี่มีบัลเล่เพียบเลย นะคะ คืออย่างเงี้ยถามได้ ถ้าเกิดว่าหาซื้อที่อื่นไม่ได้ แล้วแบบอยากได้ราคาที่มันถูกเพื่อจะเอาไปขายต่ออะไรเงี้ย เพื่อจะทำค่าขนมอะไรเงี้ยก็บอกนะคะ แต่ว่า พี่ก็อาจจะช่วยได้ไม่ได้มากขนาดแบบให้หนูได้กำไรสักตัวละ500อะไรขนาดนั้นนะลูก มันก็แบบ อาจจะประมาณราคาทุนพี่แล้วก็ลดไปหน่อยได้นะคะ พี่ก็ช่วยเด็กมาเยอะนะ แบบช่วยเยอะแต่ว่า เด็กบางคนเขาก็แบบมีค่าขนมอยู่แล้ว บางคนเขาก็ไม่ต้องการความช่วยเหลือ นะคะ เขามาแล้วเขาก็โอเคซื้อเสร็จแล้วเขาก็ไปอย่างเงี้ย อันนี้เป็น Wish Me Mail สาวๆ คือตอนนี้พี่ไปเจอร้านร้านหนึ่งนะคะ เขาขาย Wish Me Mail อยู่ นะคะ แต่ว่ามันเป็นชุดสีฟ้าลายสก๊อตอะสาวๆ พี่ก็เลยมีความรู้สึกว่า พี่จะซื้อดีไหม เพราะว่าทุกๆวันเสาร์เนี่ยพี่จะทำการประชุมไง ประชุมเรื่องตุ๊กตาเนี่ย ว่าพี่จะซื้อรุ่นไหนเข้ามา แล้วรุ่นไหนที่แบบไม่โอเค นะคะ ที่ในอนาคตเราจะไม่ซื้ออีก แต่ส่วนมากมันจะต้องเป็นสีชมพูนะสาวๆ อย่างตัวเนี้ยพี่ซื้อมา 1,290 ไม่รวมค่าส่ง EMS นะ Wish Me Mail อันนี้ยังมีขายอยู่บน Sanrio Puroland เพราะว่ารุ่นนี้มันออกเมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมานะคะมันต้องใช้เวลา pre อ่ะแล้วมันก็มาถึง แล้วพี่ก็ซื้อต่อจากคนไทยมาอีกทีหนึ่งนะคะพี่ก็ต้องเช็คสภาพนะคือตอนนี้พี่มีร้านประจำอยู่ประมาณ 5-6 ร้านในประเทศไทยพี่อุดหนุนคนไทยนี่แหละนะคะไม่ได้อุดหนุนแบบชาวต่างชาติคือถ้าพี่อุดหนุนคนไทยใช่ป่ะคนไทยก็จะแบบมีค่าขนมในการที่แบบสมมุติว่าพี่อุดหนุนร้านหนึ่งที่เป็นคนไทยเขาก็จะมีเงินไป pre-order นะคะแล้วเขาก็จะมีกำลังในการที่เขาแบบหมุนในอาชีพของเขาต่อไปอย่างเงี้ย นะคะพี่ก็แบบใช้วิธีนั้น คือตอนนี้ทุกอย่างมันพอมันมีโควิดเข้ามาใช่ป่ะสาว พี่ก็พยายามแบบพยุงทุกๆอย่างไปนะ มันก็ส่งผลกระทบค่อนข้างเยอะนะคะเพราะงั้นแบบพี่ก็ต้อง เปลี่ยนแปลงธุรกิจไปตามแบบในสิ่งที่พี่ <laughs> จะต้องเปลี่ยนตามยุคอ่ะไม่ใช่แบบทำงานอย่างเดิมก็คืออย่างเดิมอย่างเดียวไม่ได้มันต้องเปลี่ยนไปอ่ะ นะคะ เราไม่สามารถแบบอยู่ที่เดิมๆได้แบบจนตลอดกาลอะไรอย่างนี้ไง อ่ะเดี๋ยวพี่เอารุ่นนี้ให้ดู อันนี้พี่จะบอกว่าพี่ไปเจอร้านหนึ่งนะคะ มันมีร้านที่เขาแบบขายพร้อมกล่องอะสาวๆคือพี่มาเรียไม่จำเป็นต้องใช้กล่องเพราะว่าอันเนี้ยมันพี่เก็บเองเพื่อเป็นตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างในการแบบลูกค้าจะตัดสินใจในการ pre-order ไหม อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไม่เคยเห็นรุ่นในอดีต นะคะอย่างตัวเนี้ยพี่ซื้อมาในราคาแบบ590หรือ690เนี่ยพี่จำไม่ได้แต่ถ้าพี่เอาแบบเป็นมีกล่องแบบนั้นอะอันนี้คนละรุ่นกันนะ คะแต่กล่องเขาจะคล้ายๆกันน่ะถ้าใส่กล่องปุ๊บนะราคา up กลายเป็น 2,500 หรือ 3,000 เลยนะ เหมือนแบบรุ่นนู้นน่ะรุ่นลอร่าเอสเร่นะคะเอสลี่อะไรนั่นน่ะถ้าเกิดใส่กล่องปุ๊บก็ บน eBay ก็ 20,000 หมื่นกว่าบาทอย่างเงี้ย แต่ถ้ามันไม่มีกล่องก็จะอยู่ประมาณ 5-6,000 หรือว่า 7,000 อะไรเงี้ยแต่ตัวนั้นพี่ซื้อมาราคา 4,500 จากคนไทยนะคะ แล้วก็อย่างน้องตาเพชรเนี่ยแบบพี่ต้องใส่ไอ้นั่นไว้เลยนะคะน้องตาเพชรพี่ของที่อยู่ข้างหน้าคือพี่จะซื้อเดือนเมษาไงน้องตาเพชรอย่างเงี้ย เป็นบริษัทแบบ KDK อะไร KDN หรืออะไรเนี่ยแหละ เขาจะผลิตออกมาแล้วมันจะเป็นรุ่นเหมือน เรียกว่าอะไรเป็นตาเพชรหมดเลย ฝั่งพี่ก็มีของนะดูเปลี่ยนอารมณ์ไปปะ โอเคประมาณนี้สาวๆพี่ก็เอาให้ดูหมดแล้วนะในที่พี่ซื้อในช่วงเดือนที่ผ่านมานะคะ ถ้าใครแบบตามหารุ่นอะไรอยู่เนี่ยก็บอกได้ นะนี่คือรุ่นใหม่เอาให้ดูรันให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ของพร้อมส่งอยู่ในถุงค่ะถุงช้อปปิ้งนะคะตัวนี้ราคากลางนะสาวๆดูรูปทรงแล้วก็ดูหน้าตาน้องด้วยนะเฮ้ยเดี๋ยวนี้ของก๊อปมันเยอะอะพี่กลัวแบบเด็กๆเจอของก๊อปไง ถ้าอย่างเงี้ยหน้าตาต้องสวยๆอย่างเงี้ยจะอยู่ประมาณ 1,390 นะคะถึงไม่เกิน 1,500 ส่วนตัวนี้ราคาจะอยู่ประมาณ890ถึงไม่เกิน 1,100 นี่คือราคากลางของน้องเขานะคะพยายามดูเนื้องานด้วยเนอะ อย่าไปโดนหลอกล่ะ นะคะแล้วก็รุ่นนี้ นี่คือรุ่นใหม่ที่พี่เพิ่งพรีมา ตัวขวาก็จะอยู่ประมาณราคากลางจะอยู่ประมาณ500ถึงประมาณ600บาท นะคะตัวนี้ตัวใหญ่จะอยู่ประมาณ 1,100 ถึง 1,200 นะคะคู่นี้ก็จะอยู่ประมาณ 1,600 แต่พี่มีค่าส่งแบบ ส่งแกร็บไงพี่ก็เลย ต้องบวกค่าแกร็บเข้าไปด้วยจริงๆต้นทุนมันจะอยู่ประมาณ 1,600 นะคะก็คือเฉลี่ยตัวนี้ 1,100 อันนี้600ประมาณนั้น นะคะนี่คือรุ่นใหม่แล้วก็ตัวนี้ รุ่นแต่งตัวสาวๆเปิดเว็บ Sanrio Japan ได้เลยมันต้องเนื้องานเหมือนกันเป๊ะๆนะคะถ้าไม่เหมือนแสดงว่าของก๊อป แน่นอนครับผม นะคะเซตนี้ถ้าซื้อแบบยกเซตครบแบบ 4-5 ชิ้นเนี่ยจะอยู่ประมาณ 3,500 ถึง 4,000 บาท นะคะถ้าซื้อแบบไม่ยกเซตซื้อแค่พี่มาประมาณพี่มอลลี่เนี่ย นะคะก็จะอยู่ ประมาณ 2,600 นะคะเพราะว่าชิ้นเนี้ยประมาณ600ที่เห็นในไลฟ์สดเขาจะขายประมาณ690นะคะตัวนี้ก็จะประมาณ690หรือ700อ่ะ ส่วนตัวเนี้ยพี่พีมาในราคาแบบ 1,390 แต่ตอนนี้มันพุ่งไปเป็น 2,000 กว่าบาท นะคะเพราะว่ามันหายาก พี่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมน้องไมเมซีรีส์นี้ค่ะหายาก เราไปสังเกตดูหลายๆร้านที่เขารับพีอ่ะเขาจะแบบบอกแบบนี้ว่าไมเมหายากนะคะ โอเคนี่คือรุ่นใหม่ แล้วเดี๋ยวพี่จะเปิด Maison de Fleurs ให้ดูสำหรับคนที่จะ pre-order พี่มอลลี่หรือว่าจะให้พี่ไปดึงมาไว้ก่อนคือตอนนี้พี่ก็ดึงมาเยอะมากแล้วสาวๆคือพี่ดึง Maison de Fleurs มาเนี่ยไม่ เฉพาะตัวพี่มอลลี่อะก็เป็น10ตัวแล้วอะนะคะแต่ทางบริษัทเขาก็ดึงอีกเป็นหลายสิบตัว นะคะ Maison de Fleurs เดี๋ยวพี่เปิดให้ดู ว่าน้องสวยขนาดไหนเผื่อคนแบบไม่เคยเห็นนะ เดี๋ยวพี่เอาเข้ามาไว้ในบ้านตุ๊กตาก่อนได้นะคะแล้วถ้าอยากได้ค่อยมาคุยกัน ได้เดี๋ยวค่อยมาลงขายใน Shopee สำหรับคนที่ไม่รู้จักพี่มอลลี่เดี๋ยวพี่ขายใน Shopee นะคะไม่ขายข้างนอกแต่ถ้ารู้จักข้างนอกก็ตามไลน์ตาม YouTube ตามอะไรพวกนี้ นะคะพิมพ์ลาปติสแลก็เจอพี่มอลลี่แล้วนะคะ แต่บางทีแบบบางชิ้นน่ะพี่ก็อาจจะแบบ ปิดส่วนตัวไว้นิดนึงเพราะพี่เจอเด็กแบบ เด็กมีกลยุทธ์เยอะกับพี่มอลลี่เยอะอะไรเงี้ยพี่ก็ต้องปิดไว้นิดนึงระวังภัยหน่อยๆเด็กกลยุทธ์แบบหลายอย่างจัดเลยอะ เฮ้ยแบบทุกวันนี้แบบปัญหาโควิดก็เยอะอยู่แล้วอะยังเจอเด็กกลยุทธ์ใส่อีก ไม่ไหวจริง เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่เปิดเมซองเดอเฟอร์ให้ดูสาวๆเมซองเดอเฟอร์มันจะมีรุ่นเนี้ยสาวๆจ๋าเห็นไหมเนี่ยน้องเพิ่งออกเมื่อแบบวันที่27ที่ผ่านมานะคะตัวเมซองเนี่ย จะมีสีนี้นะสาวๆสีชมพูเนี่ยพี่ซื้อแบบเฉพาะตัวของพี่มอลลี่อ่ะเฉพาะของพี่เลยพี่จะซื้อ5ตัวนะคะแล้วก็เฉพาะหมายถึงว่าบ้านตุ๊กตาลาปิเตแลนด์นะพี่จะซื้อประมาณ5ตัวนะคะแต่ท่านปริญญาปาซื้ออีกเป็น10ตัวเลยครับทุกลายเลย เนี่ยค่ะ เพราะบางคนนะแบบอาจจะแบบค่าขนมไม่พอตอนนี้เพราะว่าน้องราคาตัวนึงก็แรงอยู่นะคะไม่ต่ำกว่า 1,290 นะคะในร้านพลีต่างๆก็เลยซื้อลายละ10ตัวอย่างเงี้ยค่ะ บางทีก็แบบ5ตัวอันนี้คือหมายถึงว่าทางบริษัทนะไม่ใช่พี่มอลลี่คนเดียวนะย้ำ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 ถ้าพี่มอลลี่คนเดียวคือน้องไวเมย์ค่ะสีชมพู นะคะแล้วก็ส่วนเมซองเดอเฟอร์พี่จะบอกก่อนว่ามันมี2สีสาวๆแล้วเขามันจำกัดการซื้อด้วย นะคะแบบ1 ID สามารถซื้อได้5ตัวอย่างเงี้ยถ้าซื้อกับกดจากเว็บอ่ะมันจะมีการกดจากเว็บแบบนี้กับกดจากเว็บเหมือนที่แบบเซ็นทรัลซื้ออ่ะอันนั้นก็จะถูกกว่าหน่อยแต่มันต้องมีแบบเส้นอะไรพวกเนี้ยแต่พี่ใช้วิธีว่าแบบพี่อยากอุดหนุนคนที่เขารับหิ้วด้วยอะค่ะให้เขามีอาชีพอะ เนี่ยค่ะ มันจะมีสีอย่างนี้ด้วยนะ อย่างนี้พี่ก็สั่งเข้าไป3ตัวเฉพาะบ้านตุ๊กตาลาปฏิแลนด์นะพี่จะสั่งตัวเนี้ย3ตัวสั่งตัวเนี้ย5ตัวเฉพาะของพี่นะคะ ถ้าของเขาไม่ได้เป็นการปลานั่นน่ะเดี๋ยวลองไป contact ดูนะคะหมายถึงว่าท่านที่แบบสปอนเซอร์ให้พี่อ่ะนะคะ เขาก็จะมีแบบตุนเอาไว้ก่อนเผื่อแบบอนาคตราคามันอาจจะสูงกว่านี้เหมือนถ้าเกิดเราไปซื้อใน eBay มันก็จะอยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาทสาวๆลองสังเกตได้เลยคือแบบ eBay ทำกำไรโหดมากเลยอ่ะ นะคะ บางตัวนี่แบบต้นทุน1,000แต่ว่าแบบพอแบบผ่านไปไม่กี่เดือนพอของมันเริ่มร่อยหรอเขาปรับราคาเป็น 2,000 3,000 อย่างเงี้ยโอ้พี่ก็แบบเฮ้ย ต้องอะไรอ่ะเดี๋ยวพี่เอานี่ให้ดูนะคะเดี๋ยวพี่ยกตัวอย่างตัวพี่ให้นะคะพี่ คาเฟ่กิงแฮมสาวๆคาเฟ่กิงแฮมคือตัวเนี้ยนะคะคือพี่มารีไปซื้อมา คือถ้าพี่รออดใจรอคนไทยหรือว่าวิ่งจะตามหาคนรับพรีอ่ะ น้องก็จะอยู่ราคาไม่เกิน700ต่อตัวนั่นคือแพงสุดละ นะคะ700หรือ800ประมาณนี้ไม่เกินนี้นะคะแต่ถ้าสั่งจาก eBay นะสาวๆพี่ได้กระดาษเงียวๆจากคนขายญี่ปุ่นมาบันนึง เป็นคนญี่ปุ่นส่งมาให้นะคะพี่ไปกด eBay มาจากร้านชื่อ Red Rose Japan ตอนนี้พี่แบบโดนไป 2,300 นะคะโอ้ยตายแล้วแบบ 2,300 แต่ถ้าพี่พรีจากคนไทยได้แบบต้องรอเรือก็จะอยู่ประมาณพันต้นๆนะคะ โอ้ไม่เป็นไรหมาม้าผิดพลาดไปเล็กน้อยแต่ว่าตอนนั้นพี่กลัวว่าของจะหมดสาวๆคาเฟ่คิงแฮม นะคะพี่มาเล่าประสบการณ์ให้ฟัง ว่าพี่เจออะไรมาบ้างนะคะ แล้วพี่แบบ เสียค่าเรียนรู้แต่พี่แบบไม่คิดว่าพี่แบบซื่อบื้อนะพี่คิดว่าพี่เสียค่าเรียนรู้มากกว่า นะคะ แค่กี้ อันนี้ของพี่ค่ะตัวนี้ รุ่นเปียโน นะสาวๆพี่มีรุ่นอีกเยอะอ่ะ พี่มีรุ่นให้สาวๆแบบมีความสุขได้เยอะ สวัสดีครับผมอ่านก่อนนะ CNA สวัสดีค่ะมีแต่งาน My May ใช่ไหมคะราคาเริ่มต้นเท่าไหร่คะ ตอนนี้สิ่งที่พี่มอลลี่มีแบบอยู่ในถุงช้อปปิ้งคือพี่พร้อมส่งแล้วสาว นะคะก็มีปากกาคุโรมิราคาจะอยู่แบบเนี้ยเดี๋ยวพี่เอาราคาป้ายให้ดูเลย ราคาป้ายแบบของเซ็นทรัลมันจะอยู่295แล้วพี่ตั้งเอาไว้เท่าไหร่วะ พี่ตั้งไว้320เพราะว่าเดี๋ยวพี่ต้องโดน Shopee หักค่าดำเนินงาน นะคะส่วน My May เนี่ยพี่จะมีตัวซ้ำ ตัวซ้ำคือในถุงช้อปปิ้ง นะคะตัวซ้ำนะคะจะอยู่ที่3ตัวนั้นน่ะคือพี่ขายตัวละ900แต่ว่ามาคุยแบบลดราคาได้นะถ้าเกิดแบบอยากได้จริงๆแล้วแบบ นะอย่างเงี้ยคือพี่จะมีตัวซ้ำประมาณนั้นนะคะตอนนี้ก็คือรุ่นนี้ รุ่นน้องเปียโนซึ่งน่าจะหาแบบบนเซ็นทรัลยากพี่บอกเลยนะว่าบนเซ็นทรัลน่ะเขาจะขายอยู่ราคาแบบ ราคาป้ายคือ925 บาท ราคาบนเซ็นทรัล925นะคะพี่เอาให้ดูเลยเนี่ย นะสาวๆเนี่ย แต่ว่าถ้าเราซื้อของเซ็นทรัลเราจะรู้ใช่ป่ะเขาจะมีลดประมาณ 15-30% แต่ตัวเนี้ยมันได้แค่ 15% มันจะอยู่ประมาณ700กว่าบาท นะคะซึ่งราคาร้านทั่วไปเขาจะขายอยู่ประมาณ800ไปปลายๆถึง900นะคะ แล้วมันไม่เหมือนกันนะสาวๆถ้าเกิดมาจากญี่ปุ่นน่ะอันตัวเนี้ยพี่พรีก่อนที่เซ็นทรัลจะนำเข้ามาจะมีป้ายแบบ 2,300 เยน แล้วก็มีเป็นสัญลักษณ์แบบเนี้ยแต่ถ้าแบบซื้อจากเซ็นทรัลจะไม่มี นะคะเหมือนเซ็นทรัลเขาจะแบบเอาป้ายตัวนี้ออก สำหรับนักสะสมเขาอาจจะไม่ค่อยปลื้ม นะคะแต่ว่ามีแบบซิลิโคนเหมือนกัน นะคะราคาเริ่มต้นสำหรับพวงมันแล้วแต่รุ่นสาวๆจ๋าคือถ้าแบบเป็นตัวถูกๆอย่างเงี้ยอย่างตัวเนี้ยพี่ก็ซื้อมาประมาณ550อย่างเงี้ย550พี่ซื้อนะคะแล้วก็ถ้าแบบเป็นรุ่นหายากแบบอย่างเงี้ยพี่ก็โดนแบบ890หรืออะไรประมาณเนี้ย มันแล้วแต่ว่ารุ่นประมาณไหนอะนะคะแต่ตัวซ้ำคือรุ่นนี้พี่มีซ้ำเห็นป่ะข้างหน้าพี่มีนอนอยู่ตรงนั้นอะ พี่มีอีกนะคะตัวนี้แล้วมีในกล่องอีก3ตัวตัวแบบเนี้ย นะคะเพราะอันนี้มันเป็นซาริโอคูโรแลนด์ของเดือนมกราคมปีนี้แหละปี2021พี่ซื้อตุนไว้ให้อ่ะเผื่อเด็กๆอยากได้แล้วหาที่อื่นไม่ได้ นะคะยังไงแบบสามารถคุยกับพี่ได้นะ พี่แบบไปดึงเป็นแม่ทูนหัวไปดึงมาไว้ก่อน แต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะสาวๆเพราะตัวหนึ่งมันก็แพงนะ อ่ะตัวนี้พี่มีอีกตัวหนึ่งนะ ตัวนี้พี่มีอยู่ข้างในอีกตัวหนึ่ง <laughs> ไว้อย่างนั้นน่ะอันนี้ของพี่พี่เอาออกมาเล่นนะคะน้องน่ารักมากเลยอันนี้แล้วแต่ร้านบางร้านแบบถ้าถูกๆก็จะอยู่ประมาณแบบตัวละ400นะคะแต่ว่าบน ล่าสุดบน Instagram ที่เขาเห็นเขาขายอยู่ตัวละประมาณ700นะคะต่อตัวมันแล้วแต่ร้านอะคือมันต้องหาสาวๆบางทีพี่ก็เจอของแพงนะอ่ะเดี๋ยวพี่ยกตัวอย่างให้ดูของแพงคืออะไร คือน้องสาวพี่คนนึงอะ เขาก็น่ารักนะเขาก็ตามหาให้ใช่ป่ะ แล้วร้านเนี้ยขายตัวเนี้ย650